ก็สวัสดีครับผู้ชมทุกคนสวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับในรหัสผมนะครับผมซึ่งมีคนขอให้รีวิวหัวคิวมานะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ใครบางคนก็เข้าได้บางคนก็เข้าไม่ได้นะครับผมเป็นกิจกรรมคุณได้รับเชิญร่วมสู่กิจกรรมหลบภัยนะครับผมเป็นไอเทมที่อยู่ตรงนี้นะครับไฮเอาตรงนี้นะครับอันสุดท้ายกดเข้าไปนะครับ จะมีให้เคมอันนี้ด้วยนะครับได้สารโคงแล้วก็มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ไม่ไม่ทุกคนนะครับบางคนก็ซื้อบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับ ส่วน ไอ ดี รองผมก็ไม่มีนะครับ อืม อันนี้ก็ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะอันนี้ก็เป็น ไอ ดี รองนะครับ เอสเอาเรื่องท่าโคตรเท่เติมที่สองเก้าเก้าก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นท่าถือกระเป๋านี่ครับ ไม่ได้เท่ไม่ได้อะไรมากนะแต่มีไว้ก็ดี แล้วก็มาต่อที่อันหนึ่งนะผมขอรับของก่อน โอเคแล้วครับก็ มีประมาณนี้นะครับผมส่วนกิจกรรมนะอันว่าเราจะไปรีวิวอะไรกันดี มีหมาตัวไหนไม่รู้เออไม่ใช่มีคนดูคนไหนไม่รู้นะครับขอมานะครับว่า ให้ เปิดค้างหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่คนดูใน YouTube หรอกเป็นคนดูใน Nimo ไงคือตอนเนี้ยตัดคลิปจาก Nimo มาลงนะครับผม อันนี้คือการพูดเปิดคลิปแค่นั้น โอเคเอาเป็นว่าอย่างแรกที่ไปดูก็เป็นอะไรดีสัตว์เลี้ยงกันเอา สัตว์เลี้ยงก็มีเอ้ยอะไรเนี่ยตัวใหม่เหรอ อยู่อะไรอะ เพราะความเสียหายที่ได้จากระเบิดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที เฮ้ยเอาเรื่องอะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามีเกาะ สี่ แผ่นกันระเบิด ก็เหมือนโดน เอ ซี ยิงสองเม็ดน่าจะประมาณนั้นนะ เพราะ เอ ซี มันยิงดอกละห้าสิบก็ลดไปร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ นี่เป็นนี่ไม่มีนะครับมี ยู เอฟ โอ มี นกมีนาคมี แพนด้ามีจากัวแค่นี้เนี่ยไม่มีเยอะนะ ก็อะไรต่อดีเอาเป็นคอลเลกชันเอา ท่าทางก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายครับท่าดีๆก็ไม่ค่อยมีเยอะ ยะโอ้โหยุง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  มีประมาณนี้นะครับท่าก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะอืม แอนิเมชันอันนี้ไม่มีครับสกายวิงมีอันเดียวกระเป๋าสะพายมีประมาณนี้ มีประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็มีแค่นี้ รถก็มีประมาณนี้นะครับ แอร์บอร์ดประมาณนี้ ร่มซูซี่นี่นะ พื้นหลังก็มีตามนี้ ไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกเอาจริงอ่ะ พวกรูปเพื่ออะไรพวกนี้นะมีประมาณนี้แหละ ก็ไปดูที่ตัวละคร นี่ครับก็มีประมาณนี้นะ ตัวละครตัวละครมีประมาณนี้ ชิ้นส่วนตัวละครก็มีแค่พันเจ็ดนะครับ <coughs> ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ส่วนเอาอะไรดีแคนรีวิวแคนเอา อยู่แคนสกายช็อตสาขาหนึ่ง นะครับเกียรติยศ เกียรติยศล้านแปดนะเกียรติยศล้านแปดจะล้านเก้าละ ก็ อะไรดีเป็นชุด ชุดไม่เยอะนะครับผมมีแค่อันนี้เองนะ ชุดน้อยมากบอกเลยดู ถ้าบางคนบอกเยอะมันก็ถ้ามันเยอะมันก็เยอะแต่มันจะมีแต่แบบขยะ มีดีๆไม่ค่อยเยอะนะครับ มันก็จะมีแต่ชุดหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ นะครับล่างๆเห็นมันเยอะอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ชุดกากๆใช่ปะล่ะเออ ก็ไม่ได้มีชุดอะไรดีอะไรกันนั้นนะครับผม ก็ใส่เท่าที่มีนะครับไม่ได้ ไว้หาอะไรมากเนาะ มีอะไรก็ใส่นั่นเนี่ย เนี่ยก็มีประมาณนี้อีตรงอีแตะ รองเท้าตีนหมีเอ้ยตีนไอ้นี่อะไรก็ว่าไปบัตรเพิ่มสองใบอื่นๆก็ นะครับ มีแค่นี้ อ่าไปดูที่ลัคกี้ไหมให้สัตว์ดูเรียกลัคกี้ได้ไหมเล่า อันนี้ก็สุ่มไปแค่สองทีนะครับ นี่ก็ไม่ได้สุ่มเลย นี่ก็เรียกลัคกี้ก็ สิบสามสี่ห้า นี่ก็หาดากอะไรก็ไม่รู้อ๋ออันนี้ ก็เปิดเล่นๆไปเลยว่าไป ของเยอะหัวเลยเนี่ย หมวก F หมวก F ได้หมวก F ดอกโหเท่เลยหมวก F หมวก F คนลงมอดเท่านั้นแหละที่จะรู้มันเป็นหมวก F คลังอาวุธคลังอาวุธก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอ็ม สี่ ก็ตามนี้สกาไททันเขียวนี่คือไททันนะทุกคนไททันเขียวนะเออ หาที่ไหนไม่ได้ออกสกาเนี่ย นี่แปดธรรมดาเอ็นบุยงบุยอะไรก็ว่าไปพัดมาบวกระยะสองคาราเฟลถาวรอันนี้ละห้าชั่วโมงอะใส่นี้แหละ นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นลั่นสอง เอ็ม สิบลั่นสองแล้วก็ อี โว นะครับเจาะเกาะแล้วก็ตะปอนถาวร เอส เอ็ม จี สองกระบอก เอ็ม พี ไฟ เจ็ดกระบอก วี เอส อันนี้ เห็นเขาบอกว่า วี เอ เอส มันบั๊กนะครับผมเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเร็วสุดแล้วนะครับถึงอันนี้มันจะบวกลั่นสองเหมือนกันแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันบั๊กคือมันจะเร็วสุดเลยนะ ก็ เอ็ม พี ที่ศูนย์นะครับอันนี้ลดระยะบวก damage สองนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เวลาลงห้องนะครับ ก็ใช้แต่อันนี้เนี่ย ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไงก็ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ถ้ามีมันก็ดีอ่ะ พี่ก็ส่วนอันนี้ครับ damage สองระยะหนึ่งครับก็มีแค่นี้ทอมสันไม่มี stack เวกเตอร์ไม่จำเป็นต้องมี skin ก็เล่นได้นะครับสำหรับ patch ก่อนใน patch นี้คงไม่ได้จริงๆว่ะ ซองก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้อยู่เวลสองเอง นี่ครับ ใช้เป็นเดดไอสเปซสเปซบาร์วันยังไม่ถาวรนะแต่มีสเปซล่างสองที่มันออกยากๆหน่อยถาวร สองคนก็มีเขียวกับดีแท็กนะครับอืม sniper ก็มีบูย่าแล้วก็ไม่มี stack ก็ประมาณนี้ไม่ใส่สีทองแล้วก็ใส่อันนี้นะครับมันจะได้บวก damage หน่อยอันนี้ก็ อันนี้ผมไม่มีโหลดสองนะครับโหลดสองไม่ได้เอาไว้เอ้ยโหลดหนึ่งไม่ใช่โหลดสองโหลดสองก็ไว้ไป อ่าก็มีประมาณนี้มีประมาณนี้นี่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  ไม่อยากให้คลิปมันนานเนาะมัดไม่มี ระเบิดสิบหกลูกใช้ไปเถอะ ไอวอลแค่เจ็ดลูกนะครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ใช้อะไรเลยนะ อ่าดูเลยปืนปืนอัพเวลมีสามกระบอก นี้นี้นี้ อันนี้ก็เวลเจ็ดแล้ว มีอะไรอีกไหมที่ต้องรีวิว แรงเหรอ สามเก้าหกแปดครับไปเล่นมาเมื่อวาน อ้าวเหี้ย สามเก้าหกแปดเอาจริงสี่พันกว่านะครับแต่ตอนนี้สามเก้าหกแปดละไปสองสี่มาเนาะ สี่สี่ก็ประมาณนี้ครับเพิ่งรีมานะครับขั้นก็ตามนี้ ภาพรวมจัดอันดับ ทีมก็ตามนี้ คู่ก็ตามนี้ อันว่าเพื่อไม่คลิปนานเกินไปนะทุกคนก็รหัสผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ตามนั้นเลยบ๊ายบายเจอกัน